ครับวันนี้พามาชม Honda CRV นะฮะ Gen 4 ทำกุญแจรีโมทนะครับกุญแจมีอยู่ 1 ดอกทำเพิ่ม 1 ดอกนะฮะทดสอบดอกที่ทำนะครับ กดล็อกฮะ ไฟกระพริบนะครับ 3 ครั้งนะครับรถล็อก เดี๋ยวลองมาเปิดประตูดูครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาระบบกุญแจไปก่อนนะครับเพราะมันมี keyless ตัวนี้ฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะมี keyless เปิดได้เลยนะครับ พอจับตรงนี้ก็ได้นะฮะกดปุ่มนะฮะล็อกได้เลยนะเห็นไหมฮะกดปุ่มล็อกกดปุ่มคลายล็อกนะฮะหรือจะล้วงมือเข้าไปนะครับถ้ามีกุญแจอยู่กับตัวนะฮะกุญแจอยู่ที่กระเป๋าผมนะครับระบบ keyless ทำงานนะครับ ล็อกอีกหนึ่งทีนะผมเอารีโมทไปวางไว้ไกลๆหน่อยนะครับวางไว้นี่เลยนะครับมาดูนะฮะผมจะเปิดไม่ออกนะครับ นี่เห็นไหมเพราะระบบกุญแจไม่ได้อยู่กับผม นะครับเดี๋ยวเดินกลับมาเอารีโมทอีกทีฮะพอเอารีโมทมาใกล้รถนะครับระบบ keyless ตรวจจับได้แล้วสามารถล้วงมือนะครับเปิดประตูได้เลย เรียบร้อยฮะต่อไปทดสอบสตาร์ทนะฮะ กุญแจไม่ต้องแนบหัวคอยนะครับเอากุญแจวางไว้ในรถนะฮะกดนะฮะกดปุ่ม รถสตาร์ทเรียบร้อยนะฮะเห็นไหมฮะ โอเคสำหรับใครที่ ใช้ Honda นะครับทุกรุ่นนะทุกรุ่นไม่รวมถึง CRV ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะทำกุญแจรีโมทแบบ Push Start แบบนี้เพิ่มนะครับ inbox มาสอบถามน้าได้นะครับที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ รับทำกุญแจ Push Start หรือกุญแจ Smart Key ในรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ รวมถึง Honda CRV และ Honda ทุกรุ่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆลาไปก่อนสวัสดีครับ